หนองคายก็พาไป หนองหานอุดรพาไปกาฬสินธุ์พาไป
เขาปวดเป็นอะไร
เป็นปวดขา
อืม
ปวดขา คราวนี้ไปทุกที่ผมก็มาคิดถึงตัวเองว่าเอ๊ะทำไมเราต้องไปด้วย บางทีเราไปตั้งแต่ตี 5นะกว่าจะได้คิวไปแล้วคิวเต็มแล้วเราก็ไป
บ่ายสาม
ขณะเวลาเนี้ยเราถึงจะได้คิวนวด
อืม
กลับก็ทุ่ม 2 ทุ่ม ผมก็เลยว่าลองมาศึกษาเอง ครับก็ไปเขาบอกว่ามีครูบาอาจารย์มีพระ
อืม
อยู่ที่บ้านแพงนะครับเพื่อนโทรมา อยากลองไหมผมก็ไปนะครับไป บังเอิญว่าอาจารย์ก็ถ่ายทอดให้แต่ก็ไม่เยอะเพราะว่าท่านบอกว่าการที่จะให้ถ่ายทอดทั้งหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้
อืม
เพื่อนบอกว่า มันเหมือนกับนายแพทย์ที่ไปเรียนแพทย์5 6 7 ปีเนี่ย
อืม
ต้องมีอาจารย์แพทย์ เนาะใช่ คนตายนี่แหละไปดูคนตายว่าเส้นเอ็นที่ไหนผ่าตัด
อืม
ผมเหมือนกัน พอผมไปเรียนมาปุ๊บก็มาใช้กับภรรยา ใช้กับ พ่อเฒ่าแม่เฒ่า นะพ่อตาแม่ยายผมนะครับใช้กับน้องลูกหลานเรียกมาเข้าแถวเข้าคิวเลยทีละ10 20นะครับถึงได้รู้ว่าเส้นตัวนี้ ในร่างกายของเราเนี่ยมันไปไหนบ้าง คราวนี้หลักของการนวดมีอยู่หยิบไป นี่ โอเคกับตัวนั้นด้วย โอเค หลักของการนวดนะครับ ผมเรียนมากับ3อาจารย์3ครูครูแรกก็คือพระอาจารย์สมศักดิ์ตอนนี้ท่านย้ายไปธุดงค์อยู่ที่เชียงใหม่
อืม
ครับก็ติดต่อไม่ได้แต่มีเบอร์ท่านอยู่หลักของการนวดคือ1ความดันโลหิต
อืม
ถ้าคุณเป็นความดันโลหิต ถ้าความดันโลหิตเกิน40ก็นวดให้ไม่ได้ ถามว่าเพชรนะเคยมีไหมมีคนนวดเกิน140มีแต่เส้นเลือดสมองแตก
อืม
นั่นผม นะเพราะฉะนั้นเวลาเราไปนวดที่ไหนก็แล้วแต่ถ้าหมอเขาไม่วัดความดัน อย่าเสี่ยง เขาบอกก่อนอย่าเสี่ยงเพราะว่าเส้นเลือดที่บางที่สุดคือตัวเป็นเลี้ยงสมองนะครับเนาะนี่คือหลักของมันนะ ครับเพราะว่าอะไรถ้าพูด ง่ายๆคือว่า มีลำห้วย น้ำจะไหลตลอดเนาะ แล้วบังเอิญว่าถ้ามีเศษขยะเยอะน้ำจะ นิ่งตันไหลช้า กระแสเลือดเราเหมือนกัน กระแสเลือดเราก็เหมือนกันมีไขมันมีอะไรไปเกาะเนาะนะครับมันจะไหลช้าคราวนี้ถ้าไปนวดปุ๊บเนี่ยครับเหมือนเอาขยะออกจากร่างกายเพราะว่า หลักของการนวดอีกตัวหนึ่งก็คือกระดูกของเราเนี่ยนะครับ ถ้า 40 อัพนี่คุณหมอก็รู้อยู่ว่า ความเสื่อมโทรมก็จะเกิดขึ้นทุกคน ถ้า 40 อัพนี่อยู่แล้ว ในกรณีที่คนที่จะเป็นเบาหวานความดันเดี๋ยวนี้35ให้เจาะเลือดแล้วนะครับให้เจาะเช็คคัดกรองแล้ว เพราะฉะนั้นนะนี่คือส่วนที่บอกว่าเวลาไปหาหมอปุ๊บหมอที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเป็นหาหมอจิตไทยหมอสถาพรหมอธีรวัตรที่เป็นเกี่ยวกับกระดูก คำตอบที่ผมได้รับจากคนไข้ของผมที่ผมไปดูแลเนี่ยเขาจะบอกว่าหมอบอกว่ากระดูกเสื่อม หมอว่ากระดูกทรุดอะไรประมาณนี้เขาจะเอากระดูกมาก่อน นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาไปนวดต้องระวังด้วย ผมก็ต้องระวังคนไข้ของผมด้วยว่าเขามี สภาพกระดูกตอนนี้เป็นไงบ้าง นะครับ เพราะว่ามีคนไข้คนหนึ่งอายุ 82 ผู้ชาย นะครับ เป็นทั้งความดันเบาหวาน หลอดเลือดหัวใจ นะครับ ผมก็อันนี้ไปวัดแกก็บอกว่า หมอที่เดินมานวดให้ฉันแต่ละวันนี่ เขาไม่เคยวัดอะไรเลย เขา มาถึงเขาก็เอาเลย
อืม